สวัสดีครับนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับ พี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม นะครับ มื้อนี้อยู่กับคอกควายน้องบีม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 ธันวา 2568 แล้วจ้า
มีมาจักรายการครับ
มื้อนี้มีมาสองตัวสองรายการเลยจ้า
นะครับ มีอยู่สองรายการ
จ้า
นะครับ ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแม่สาวงามๆ แล้วก็เป็นควายแม่ท้องนะครับ
จ้า
นะครับ มาให้เบิ่งครับมื้อนี้ ขอที่ตั้งของคอกเขานะครับ
ที่ตั้งเฮาก็อยู่บ้านกระนวนจ้า อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นเลยจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้า เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันได้คือเก่าจ้า
นะครับ พี่น้อง มาชมเลยครับ รายการที่หนึ่งของเฮาตัวนี้
จ้า
งามๆ เลยครับ ตัวนี้รายละเอียดเพิ่นเลยครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นสาวน้อยฟันน้ำนมจ้า เป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญจ้า
นะครับ
สาวน้อยวัย 9 เดือน กับความสูงอยู่ที่ 124 บวกลบจ้า
นะครับ อายุได้ 9 เดือนนะครับผม
แม่นจ้า
นะครับ ลูกสาวนะครับ ของพ่อเก้าเจริญ
จ้า
นะครับ พี่น้อง ตอนนี้ความสูงอยู่ที่
124 บวกลบจ้า
นะครับ 124 แล้วครับพี่น้อง นะครับ เพิ่งจับสนตะพายออกแม่มาใหม่ๆ ครับพี่น้อง นะครับ ผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับแบบนี้นะครับ พอฮู้จักสายเลือดแม่เพิ่นบ่ครับ
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้า ที่สูง 145 บวกๆ เลยจ้า
นะครับผม เบิ่งครับตัวนี้นะครับ มาเด่นในเรื่องนะครับ พี่น้อง เบิ่งครับ หน้าตาอัตลักษณ์แข้งขานะครับ สุดยอดเลยนะครับ
แม่นจ้า
เบิ่งครับพี่น้อง เอาช่วงหน้ามาเบิ่งนะครับนี่
หน้าสวยตาหวานจ้า อัตลักษณ์ชัดเจน ถุงน่องขาวจั๊วะ
หน้างามมากๆ เลยครับตัวนี้ครับพี่น้อง อัตลักษณ์เพิ่นเด่นครับ แล้วก็หน้าสวยครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง นะครับ แข้งขานี่ครับพี่น้อง ใส่ถุงเท้าทั้งสี่ข้างเลยครับผม สวยงามมากนะครับ ผู้ใดหาเลี้ยงแบบนี้นะครับ ได้พันธุกรรมดีๆ ครับ แล้วก็ได้ควายสาวน้อยตัวงามแบบนี้ครับพี่น้อง
จ้า
นะครับผม สวยงามแน่นอนครับ นะครับ บัดนี้มาฟังราคากันเลยบัดนี้ครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 29,000 บาทจ้า ราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมนะจ้าพี่น้อง
29,000 บาทครับพี่น้อง
แม่นจ้า
เป็นไงครับ ราคานี้คุ้มแน่นอนครับพี่น้อง นะครับ สุดคุ้มเลยก็ว่าได้ครับพี่น้อง
จ้า
นะครับ ของสวยๆ งามๆ แบบนี้นะครับ เบิ่งครับ ลำตัวที่นะครับ ยาวบั้นท้ายหางที่ถือว่านะครับ ท้ายสวยนะครับตัวนี้นะครับ เอาทั้งท้ายมาเบิ่งนะครับ
มาลูกมา ฮู้เชื่องกินหญ้าดีดีเนี่ยจ้า กินเล็มกินหญ้าสุดยอดเลย
นะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับตัวนี้นะครับ พาเพิ่นย่างจักหน่อยครับบัดนี้
มาลูกมา เมื่อกี้นี่ก็ปล่อยเล็มกินหญ้าอยู่ดี แปนเบิดเลยจ้านี่
นะครับ ปล่อยเพิ่นกินหญ้าก็ได้ครับ ให้เพิ่นเป็นธรรมชาติก็ได้ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ รับประกันว่ากินหญ้าสุดยอดเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับ ผู้ใดหาไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ อยากได้ควายสาวน้อยงามๆ ครับผม ที่สำคัญครับผม เบิ่งครับพี่น้อง พันธุกรรมเพิ่นดีแล้วครับผมพี่น้อง แล้วก็กินหญ้าเล็มหญ้าดี สุดยอดนะครับผม นะครับ เป็นควายที่ฮู้นะครับตัวนี้นะครับ เชื่องๆ นะครับ
แม่นจ้า ฮู้เชื่องดี นิสัยดีจ้า
นะครับ พี่น้องเบิ่งเลยครับตัวนี้ สวยๆ งามๆ ครับ ตำหนิบ่มีนะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะ รับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับ เบิ่งการกินหญ้าเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับ สุดยอดเลยครับผม ดึงเพิ่นขึ้นมาก็ได้ครับ
มาลูกมา สาวน้อยอนาคตไกลจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับผมผู้ใดมักก็โทรมาต่อรองราคากันเอาครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับราคาก็เปิดให้พี่น้องเขาต่อรองนะครับผมนะครับสวยๆแบบนี้ครับพี่น้องนะครับทวนให้พี่น้องมาฟังอีกรอบนะครับ
จ้าสาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะเป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญ กับอายุ 9 เดือนกับความสูงอยู่ที่ 140 124บวกลบจ้ะราคาเปิดไว้ที่ 29,000 บาท ราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
นะครับราคาต่อรองนะครับผม
จ้า
ไก่ๆโทรมาครับพี่น้องนะครับแบ่งปันให้ไปเลี้ยงคือเก่านะครับผม
แม่จ้า
นะครับสวยงามครับรายการที่หนึ่งของเราตัวนี้ไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาครับพี่น้องวันนี้เรามาชมกับรายการที่สองเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับยักษ์ใหญ่เลยครับตัวนี้นะครับรายละเอียดเพิ่นเลยครับ
รายละเอียดเพิ่นเป็นแม่สาวท้องแรกจ้ะท้องกับจ้าวไมค์ได้ 3 เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง
นะครับท้องแล้วนะครับแม่นี่
ท้องแล้วจ้ะรับประกันท้องรับประกันตำหนิจ้ะ
นะครับท้องกับจ้าวไมค์
แม่จ้ะ
3 เดือน
จ้า
นะครับตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับ
แม่จ้ะ
นะครับความสูงเพิ่นเท่าใดครับตัวนี้
ความสูงเพิ่นอยู่ที่ 143บวกลบจ้ะ
นะครับ143ครับพี่น้องนะครับแต่ว่าเบื้องหน้าตาแข้งขานี่สุดยอดมาไก่แห้งครับพี่น้อง
หนาตึ๊บ
นะครับหัวโหนกกะโหลกสุดยอดเลยครับตัวนี้แล้วก็แข้งขาที่ใหญ่มากๆนะครับ
จ้ะ
นะครับเป็นควายตัวเมียที่โครงสร้างแข้งขาจัดเต็มเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องนะครับอยากได้พันธุกรรมดีๆแบบนี้นะครับเพราะหูจักสายเลือดในโตเพิ่นบ่ครับนี่
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเบิ่มพันล้านเด้อจ้ะ
นะครับลูกสาวเบิ้มพันล้าน
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องนะครับพันธุกรรมมาดีสุดยอดเลยครับพี่น้องนะครับงามๆจังซี่ครับพี่น้องเบิ้งครับลำตัวเนี่ยคิงนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับพี่น้องนะครับเพิ่นติดท้องแล้วครับพี่น้องนะครับบัดนี้เอาเนื้อหนังไปใส่เพิ่นนะครับ
จ้า
ครับอ้วนมานี่กำไรแน่นอนครับพี่น้องนะครับยักษ์ใหญ่ของเฮาตัวนี้นะครับบัดนี้ผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องอยากได้ของงามๆจังซี่นะครับสวยๆแบบนี้ครับพี่น้องพันธุกรรมสุดยอดนะครับมาฟังราคากันเลยครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้ที่ 49,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
นะครับพี่น้องจัดโปรโมชั่นเลยครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
49,000 บาทไปเลยครับพี่น้องนะครับเอาราคาให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงนะครับผม
แม่นจ้ะจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีเก่า โอ้ต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้ะ
ครับผู้ใดหาเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องสุดสวยเลยครับนะครับเอาช่วงหน้ามาเบิ่งไกลๆนะครับบัดนี้
หน้าสวยกะโหลกใหญ่เขาใหญ่จ้ะ
นะครับเบิ่งครับพี่น้องให้เบิ่งช่วงหน้า
อัตลักษณ์ชัดเจน
นะครับหน้างามมากๆเลยครับพี่น้องเบิ่งครับผมเบิ่งง่ายนะครับอัตลักษณ์สุดยอดนะครับผมนะครับเบิ่งครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำนะครับนะครับ สวยงามเอิกมะพร้าวครับอันนี้เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ
จ้ะ
อยากให้เบิ่งแข้งขาสำคัญเลยครับพี่น้อง
มีเอิกบักพร้าวบักใหญ่นะจ้ะ
นะครับแข้งขาก็สุดยอดนะครับเอาช่วงท้ายหางมาเบิ่งนะครับอันนี้
หางก็ยาวหางล่ามดี หางดกดี หางบ่ลาบ่ดอกรับประกันเลยจ้ะ
ตัวนี้ถือว่าลงโตมากๆเลยนะครับ ผมเบิ่งครับบั้นท้ายหางครับพี่น้องสวยงามนะครับปล่อยเพิ่นธรรมชาติกันเลยครับให้พี่น้อง
กินหญ้าดีดีเด้อจ้ะพี่น้องนี่
เบิ่งเอาครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะ รับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับ ผู้ใดหาเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องนะครับ อยากได้ควายงามๆครับ พันธุกรรมสุดยอดนะครับพี่น้อง ทั้งอยู่ในโตเพิ่นแล้วก็โตอยู่ในท้องนะครับพี่น้อง
จ้า
นะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับพี่น้องนะครับ ย่างกว้างๆกันเลยครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ตัวนี้จะถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องที่พันธุกรรมมาดีนะครับ สายเลือดเพิ่นนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แล้วก็เบิ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่งรอบๆตัวเพิ่นก็ถือว่านะครับ งามเนาะครับ
แม่นจ้ะ ราคานี่บ่มีบ่อยเด้อจ้ะ
<laughs> นะครับผมนะครับ แบ่งให้ไปเลี้ยงคือเก่าสุดโตครับพี่น้อง
จ้ะ
เบิ่งคอเพิ่นนะครับ ตัวนี้คอก็ใหญ่นะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ โครงสร้างกว้างๆแบบนี้ครับพี่น้อง บัดเพิ่นท้องนะครับ ใหญ่ขึ้นมานี่ครับพี่น้อง เพิ่นสิขยายไปคักกว่านี้ครับผมนะครับ สำหรับผู้ที่เคยเลี้ยงควายครับพี่น้องก็สิพอสิเบิ่งออกนะครับ นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ทวนให้พี่น้องมาฟังอีกจักรอบนะครับ
จ้า เพิ่นเป็นแม่สาวท้องแรกจ้ะ โตเพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้านจ้ะ ส่วนอยู่ในท้อง ท้องกับจ้าวไมค์ได้ 3 เดือนแล้วจ้ะ ความสูงอยู่ที่ 143 บวกลบจ้ะ ราคาเปิดไว้ที่ 49,000 บาทจ้ะ
นะครับ ราคาต่อรองนะครับผม
แม่นจ้ะ ต่อรองได้จ้ะ ส่งให้พร้อมจ้ะ
นะครับ บัดเพิ่นได้ลูกสองลูกสามไปหน้าครับพี่น้อง ความใหญ่ความสูงนะครับ ขยายไปกว่านี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามาดีสุดยอดแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ยักษ์ใหญ่จ้ะ ราคาถูกมื้อนี้
สวยๆงามๆครับ ตำหนิบ่มีนะครับผม
แม่นจ้ะ บ่มีตำหนิ รับประกันท้อง รับประกันตำหนิจ้ะ
นะครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ครับ สองรายการนะครับ มักตัวใดเลือกเอาเลยครับพี่น้องนะครับ มักยกคู่กับราคาพิเศษคือเก่านะครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องเฮาไว้นะครับ
จ้า ก็ฝากติดตามคอกน้องบีมเด้อจ้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วจ้า
นะครับ เว้าถืกแล้วนะครับบัดนี้
<laughs>
นะครับ ก็ฝากพี่น้องเฮาไว้นะครับ FC คือเก่าเหมือนเดิมครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านคือเก่าครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า